สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับด้วยความเดิมตอนที่แล้วโกฮังกับเบจิต้านะครับต้องปะทะกับเจ้าไอซ์และดูเหมือนว่าเบจิต้านะครับเขาจะเสียท่าในการต่อสู้ครั้งนี้แล้วเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับว่าโกฮังจะสามารถช่วยเบจิต้าได้หรือเปล่าและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนที่1นะครับเลื่อนไปใต้ description นี้เลยนะครับสามารถเลื่อนกลับไปดูได้เลยโอเคถ้าหากดูแล้วเราไปรับชมกันต่อเลยในขณะที่โกเทนคูดกับอุบุกำลังปะทะกับไอซ์อยู่ดูเหมือนว่าโกฮังเขาจะมีไอเดียอะไรบางอย่างในการที่จะสามารถปะทะกับไอซ์ได้ปังเดี๋ยวลูกใช้เครื่องนั้นยิงคลื่นบลูทมาใส่พ่อนะแต่ว่าถ้ายิงคลื่นบลูทนี้ไปใส่คุณพ่อคุณพ่อจะกลายเป็นลิงยักษ์นะคะพ่อรู้ปังว่าพ่อจะเป็นลิงยักษ์แต่เราไม่มีทางเลือกแล้วนะเพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวที่พ่อจะสามารถกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ได้เหมือนกับคุณเบจิต้าเอาแล้วล่ะครับดูเหมือนว่าโกฮังเขาจะยอมเสี่ยงในการเป็นลิงยักษ์เพื่อจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ให้ได้ตอนที่เราเคยสู้กับคุณเบจิต้าเองเราเคยเป็นลิงยักษ์มาแล้วและได้สติคืนมาเพราะคุณพ่อกับคุณคุริลินอาจเป็นเพราะสายเลือดมนุษย์ที่เรามีอยู่ก็เป็นไปได้เราจึงสามารถควบคุมตัวเองได้ปังเดี๋ยวลูกฟังพ่อนะตอนที่พ่อเป็นลิงยักษ์ลูกช่วยพูดกับพ่อด้วยและพูดให้พ่อสามารถกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ให้ได้ล่ะพ่อเชื่อว่าถ้าพ่อได้ยินเสียงของลูกพ่อจะต้องกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ได้อย่างแน่นอนหลังจากที่โกฮังสั่งเสียกับปังเสร็จแล้วเขาให้ปังนะครับยิงคลื่นบรูซใส่เขาเพื่อเขาจะแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ซึ่งมันเป็นหนึ่งในกระบวนการในการที่เขานะครับจะสามารถแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ให้ได้ คลื่นบลูถูกยิงไปที่โกฮังแล้วและทันใดนั้นเองโกฮังได้กลายร่างเป็นลิงยักษ์ที่สุดแสนน่ากลัวเจ้าไอซ์ถึงกับตกใจเมื่อเขาได้เห็นลิงยักษ์เป็นครั้งแรกโดยโกฮังที่เป็นลิงยักษ์ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยเขายิงพลังนะครับเรียกได้ว่ามั่วซั่วไปหมดเลยแหละครับ ทางด้านปังเธอพยายามเรียกสติพ่อของเธอให้กลับมาสมบูรณ์แบบให้ได้มากที่สุดไม่อย่างนั้นแล้วก็คงจะไม่สามารถกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ได้คุณพ่อคะหนูไงลูกสาวของคุณพ่อคุณพ่อได้โปรดตั้งสติด้วยนะคะไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเราแย่แน่เลยค่ะดูเหมือนว่าโกฮังเขาจะสามารถตั้งสติได้แล้วจึงทำให้เกิดสุดยอดนักรบซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ที่ทุกคนต่างตกตะลึงเยี่ยมเลยค่ะคุณพ่อคุณพ่อกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ได้แล้วเจ๋งใช่ไหมล่ะปังขอบใจมากเลยนะเอาละพ่อพร้อมสู้แล้วบ้าชะมัดยากเลยเจ้าลูกชายคาคารอตมันสามารถกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ได้ด้วยหรือไงรู้สึกหงุดหงิดชะมัดยากเลยทางด้านโกเทนกับอูบูนะครับทั้งสองคนก็ตกใจแหละครับที่เห็นโกฮังสามารถกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ได้ดูเหมือนว่าตอนนี้โกฮังนะครับจะเรียกรวมพลในการที่จะรุมเจ้าไอซ์แล้วล่ะครับฉันก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าลูกชายของเจ้าฟรีเซอร์มันจะร้ายกาจได้ขนาดนี้โกฮังแกอย่ามาขวางทางสู้ของฉันละกันเอาล่ะพวกเราลุยเลยเบจิต้ากับโกฮังเริ่มการต่อสู้เขาพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับทั้งสองคนนะครับร่วมกันใช้หมัดในการต่อยเจ้าไอ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าไอนะครับมันจะเก่งใช่ย่อยเลยมันสามารถรับทุกกระบวนท่าของทั้งสองคนได้ ทางด้านอูบุกับโกเทนคูดทั้งสองคนจึงร่วมมาช่วยต่อสู้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าไอก็ยังสามารถหลบทุกกระบวนท่าได้เช่นกัน เร็วมากใช่ไหมแกเอาอันนี้ไปกินละกัน Big Bang Attack งั้นผมช่วยด้วยครับ Super Chocolate Beam ฮ่าฮ่าลืมโกเทนคูดได้ยังไงไกอาแคนนอน นี่เจ้าโกฮังยืนบื้ออยู่ทำไมรีบจัดการมันซะได้เลยครับคุณเบจิต้าพลังคลื่นเต่า สถานฟ้า เอาแล้วล่ะครับดูเหมือนว่าหนนี้เจ้าไอนะครับจะโดนทุกคนรวมพลังในการยิงใส่มันและดูเหมือนว่านะครับมันไม่สามารถหลบได้ด้วยหรือว่าพวกโกฮังจะเป็นผู้ชนะแล้วเยี่ยมมากพวกโกฮังทำได้แล้วดูเหมือนว่าพลังมหาศาลนะครับที่พวกโกฮังโจมตีใส่เจ้าไอนะครับจะสั่นสะเทือนไปทั้งโลกหมดเลยถึงขนาดที่เทนชิงฮังกับเจ้าสื่อนะครับรับรู้ได้ถึงพลังที่มหาศาลขนาดนี้สำเร็จแล้วใช่ไหมครับคุณเบจิต้า เหนื่อยใช่เล่นเหมือนกันแฮะใช้พลังมากกว่าที่คิดไว้อีกแต่ดูเหมือนว่าพลังของทุกคนนะครับจะไม่เพียงพอในการที่จะล้มเจ้าไอซ์ได้เลยแม้แต่น้อยนิดบ้านะไม่จริงใช่ไหมเจ้านั่นมันรอดมาได้ยังไงเจ้าไอซ์มันรอดมาจากความตายได้เล่นเอาทุกคนนะครับต่างตกตะลึงในความสามารถที่เหลือล้นของมันเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวเอาละคราวนี้ถึงตาที่ข้าจะลงมือบ้างแล้วมันหมดเวลาของพวกแกแล้วล่ะข้าให้สัญญาว่าพวกแกเนี่ยจะไม่ทรมานสักเท่าไหร่เพราะข้าจะใช้พลังที่แท้จริงของข้าในการจัดการแกเพียงแค่รวดเดียวเบจิต้าถึงกับตกใจแหละครับเมื่อทราบว่าเจ้าไอซ์ยังมีร่างที่แท้จริงของมันอีกใช่แล้วข้าสามารถแปลงร่างได้อีกขั้นหนึ่งนะจงระวังไว้ด้วยละกันเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โลกของท่านไคโอชินท่านมหาเทพครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วโอ้โหแม่หนูคนนั้นเนี่ยหุ่นดีเป็นบ้าเลยอยากจะสะบือกึกกือเหลือเกินนี่ไม่ใช่เวลาที่จะทำแบบนั้นนะครับท่านมหาเทพไม่เห็นจะต้องโกรธอะไรขนาดนั้นเลยนี่นาเจ้าชินอย่าคิดอะไรง่ายๆแบบนั้นสิครับตอนนี้โลกเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับท่านมหาเทพแล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะก็เจ้าฟรีเซอร์คนที่ต้องการปกครองจักรวาลเมื่อนานมานี้มันมีลูกชายด้วยสิครับลูกชายของมันต้องการต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งหรือพูดง่ายๆก็คือคุณโกคูก็เลยมายังโลกไงครับอ๋ออย่างนี้นี่เองแต่ว่าเจ้าโกคูมันไม่อยู่แล้วไม่ใช่หรอแปลว่าก็ต้องสู้กับเจ้าเบจิต้าไม่งั้นก็โกฮังสินะใช่แล้วครับแต่ประเด็นก็คือเจ้าไอซ์มันแข็งแกร่งกว่าเจ้าฟรีเซอร์ตั้ง10 เท่านะครับอ๋ออย่างนี้ก็เข้าใจแล้วมันเลวร้ายจริงๆนั่นแหละท่านมหาเทพครับมันไม่มีหนทางที่พวกเราจะสามารถช่วยได้เลยหรอครับโชคร้ายหน่อยนะทำอะไรไม่ได้เลยและถ้าหากพวกเราชุบชีวิตคุณโกคูขึ้นมาล่ะครับท่านมหาเทพ ไม่ได้หรอกชุบมาไม่ได้ตอนนี้การชุบชีวิตเจ้านั่นมันเป็นไปไม่ได้เลยล่ะฉันเองก็อยากจะทำอะไรบ้างแต่เราไม่มีทางเลือกเลยตอนนี้ก็ได้แต่หวังพึ่งแค่โกฮังกับเบจิต้าเท่านั้นแต่ว่าศัตรูที่ทั้งสองคนนั้นเจอแข็งแกร่งมากเลยนะครับถึงแม้ว่าสองคนนั้นจะร่วมมือกันก็อาจจะไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับแม้แต่น้อยนิดยังไงซะถ้าเจ้าพวกนั้นไม่สามารถเอาชนะการทดสอบครั้งนี้ได้โลกก็คงต้องพินาศย่อยยับไปอย่างแน่นอนท่านมหาเทพหมายความว่ายังไงครับแล้วเจ้าจะเข้าใจในภายหลังเองตอนนี้พวกเราได้แต่เฝ้าดูเท่านั้นแหละทำได้แค่นี้เองเหรอครับก่อนนะโลกเองก็เผชิญวิกฤตมามากมายหลายครั้งแล้วมันก็คงจะถึงคราวที่จะต้องย่อยยับไปเสียทีเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่บ้านของผู้เฒ่าเต่านะครับดูเหมือนว่าผู้เฒ่าเต่านะครับจะสบายใจนะครับในการดูหนังสือโป๊โดยที่เขาไม่ได้สนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าคุริลินตอนนี้นะครับจะใจร้อนนะครับแล้วก็อยากไปช่วยแต่หมายเลข18นะครับก็ทำการเบรกไว้ก่อนตอนนี้ผมเสียใจมากเลยผมไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยผมมันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะครับไม่ต้องกังวลใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆเถอะคุริลินถ้าโลกเป็นอะไรไปขึ้นมาพวกเราก็ตายด้วยกันตอนนี้เราก็มีแต่เชื่อใจเบจิต้ากับเจ้าโกฮังเท่านั้นเหตุการณ์ถูกตัดมาที่การต่อสู้อีกหนึ่งครั้งดูเหมือนว่าตอนนี้พลังของเจ้าไอซ์นะครับจะมหาศาลมากๆเลยและดูเหมือนว่าโกฮังเขาจะลำบากแล้วล่ะครับในการปะทะกับเจ้าไอซ์ทันใดนั้นเองเจ้าไอซ์นะครับจากที่มันโม้ไว้ว่ามันยังมีอีกร่างหนึ่งมันจึงทำการแปลงร่างนะครับเป็นขั้นต่อไปซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพลังของมันมหาศาลจนทำให้ทุกคนนะครับต่างหวาดกลัวและตกตะลึงในพลังของมันเป็นอย่างมากเบจิต้าถึงกับตกใจพลังของไอซ์เป็นไปไม่ได้พลังของมันสูงอะไรขนาดนี้แย่ละสิครับพวกเราไม่น่าจะชนะมันได้นะครับพลังของมันช่างมากเหลือเกินทางด้านโกฮังเขารีบเตือนปังให้หนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้แต่ดูเหมือนว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ปังจะหนีไปไหนนะครับก็คงจะไม่ทันแล้วเพราะพลังของเจ้าไอซ์ตอนนี้มันมหาศาลและมันสามารถทำลายล้างโลกได้ด้วยน้ำมือของมันหรือว่านี่จะเป็นจุดจบแล้วของโลกที่เจ้าไอซ์มันมาเยือนโลกเอาแล้วล่ะครับตอนนี้เจ้าไอซ์นะครับมันได้แปลงร่างเพิ่มเป็นขั้นต่อไปนะครับและเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับไอซ์มันจะล้างโลกได้หรือเปล่านะครับหรือโกฮังกับเบจิต้านะครับจะสามารถร่วมมือในการปะทะกับเจ้าไอซ์ได้นะครับแน่นอนแหละครับว่าถ้าใครนะครับอยากจะทราบเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับและใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนที่1นะครับสามารถเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้แล้วนะเป็น playlist นะครับตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่ spoil คลิปนี้นะครับผมเตือนนะครับว่าถ้ายัง spoil บ่อยๆนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะทำการแบน ID ไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการเสียอรรถรสในการรับชมนะครับและผมเตือนหลายครั้งแล้วว่า ได้โปรดนะครับอย่า spoil นะครับเพราะว่ามันเป็นการ spoil เนี่ยบางท่านที่ไม่เคยได้รับชมนะครับเขาจะเสียอรรถรสอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับเรื่องนี้นะครับขอให้รณรงค์นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าทำอ่ะเนาะก็น่าจะเข้าใจกันนะครับและใครนะครับที่กด Subscribe แล้วและกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมนะเวลากดกระดิ่งเนี่ยให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพราะถ้าคุณไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับมันนะครับจะไม่แจ้งเตือนคุณเวลาผมลงคลิปใหม่ๆและคุณจะพลาดความสนุกความมันแบบนี้ผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับอย่าลืมนะกด Subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ